إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وتعالى قال الله تبارك وتعالى كل نفس ذائقة الموت وقال تعالى فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوه أدبارهم وقال تعالى قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون อัมมาบ้างท่านพี่น้องมุสลิมผู้ศรัทธาที่เคารพรักทั้งหลายครับ ขอตักเตือนถึงตัวผมเอง พี่น้องทั้งหลายให้มีตักวามีความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การมีตักวานั้นจะเป็นเสบียงที่ดียิ่งสำหรับเราในอาคิเราะห์ ท่านพี่น้องครับสิ่งที่มนุษย์เราจะต้อง เผชิญกับมัน และไม่มีวันที่จะหลีกเลี่ยงมันได้ทุกคนจะต้องประสบ ไม่ว่าวันใดก็วันหนึ่ง ชั่วโมงใดชั่วโมงหนึ่ง ทุกคนจะต้องประสบ ไม่มีทาง หรือไม่มี หนทางที่จะเล็ดลอดไปได้นั่นก็คือ ความตายนั่นเอง แต่ว่าความตายนั้นเป็นสิ่งที่ หลายคนเกลียดกลัวมัน ยังยอมรับกับมันไม่ได้ กลัวที่จะต้องตาย ไม่พร้อมรับ ที่จะต้องเผชิญกับความตายในสิ่งที่ หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะฉะนั้นอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนเราทุกคนเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเราทุกคนจะต้องกลับไปหาพระองค์ และพระองค์นี้ได้ทรงตรัสไว้ ในซูเราะห์อาลอิมรอนอีกว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมกุลลุนัฟซินซาอิกะตุลเมาต์ทุกชีวิตจะต้องลิ้มรสแห่งความตาย ความตายนั้นทุกคนจะต้องพบกับมันอย่างแน่นอน แต่ว่าสภาพใดที่ ความตายของแต่ละคน จะต้องเผชิญกับเหตุการณ์ใด สภาพอย่างไร ไม่มีผู้ใดที่จะ ล่วงรู้ได้ ในอายะห์ ซูเราะตุลมุฮัมมัดที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ว่าฟะกัยฟะอิซาตะวัฟฟัตฮุมุลมะลาอิกะตุริบูนะวุจูฮะฮุมวะอัดบาระฮุม และสภาพของพวกเขาจะเป็นเช่นใดเมื่อมลาอิกะห์เอาชีวิตของพวกเขา โดยตีใบหน้าของพวกเขาและหลังของพวกเขา และพระองค์ทรงตรัสอีกว่ากุลยะตะวัฟฟากุม มะลากุลเมาติลลซีวุกิลบิกุมซุมมะอิลาร็อบบิกุมตุรญะอูน มุฮัมมัดจงกล่าวเถิดมลาอิกะห์ผู้ ที่เอาชีวิตปลิดชีวิตผู้ได้รับมอบหมายเกี่ยวกับพวกท่าน จะมา ปิดชีวิตเอาชีวิตของพวกท่าน แล้วพวกท่านจะถูกกลับไปยังพระเจ้าของพวกท่านนั่นเอง อิลาร็อบบิกุมตุรญะอูน พวกท่านจะต้องถูกนำกลับไปยังพระเจ้าของพวกท่าน เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องผู้มีศรัทธาที่เคารพรัก มนุษย์ทุกคนจะต้องพบกับความตาย วิญญาณชีวิต ไม่สามารถที่จะ อยู่ คงคู่อยู่กับตลอดไป มันจะต้องเคลื่อนย้ายจากดุนยา ไปอีกอาลัมหนึ่ง ไปยันบารซัก รอ วันแห่งการคิดบัญชีวันแห่งการสอบสวน สภาพ ในวันนั้นจะเป็นอย่างไรใครจะเป็นผู้ที่ประสบกับความสำเร็จ ใครเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลอันใหญ่หลวง ใครเป็นผู้ที่ประสบกับความหายนะ ความขาดทุน เป็นผู้ที่ได้รับ การลงโทษอย่างแสนสาหัสณวันนี้ไม่มีใครที่จะ ตาหน้าใครได้ว่าใครจะเป็นชาวสวรรค์ใครจะเป็นชาวนรก แต่หน้าที่ ของผู้ที่ถูกสร้าง ของผู้ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะต้องการทำการเคารพ อิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์ได้ทรงสั่งให้พวกเขาว่ามาคอลักตุนจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูนและเราไม่ได้สร้างจินและมนุษย์มาเพื่ออื่นใดเพื่อให้พวกเขานั้น เคารพอิบาดะห์ต่อข้าเท่านั้น อัลลอฮ์ไม่ได้สั่งให้มนุษย์ ไปเคารพสิ่งอื่นนอกจาก พระองค์เพียงองค์เดียวเท่านั้น ให้ความบริสุทธิ์ต่อ พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หน้าที่ของพวกเราเท่านั้น ความตายก็เกิดขึ้นเรื่อยที่เราได้ละหมาด คนนี้คนนั้นต่อกันมาเรื่อยๆ หลายคนได้จากลาเราไป แต่ว่าความตายนั้นมันเป็นอุทาหรณ์มันเป็นข้อคิดมันเป็นบทเรียนสำหรับคนที่มีชีวิตอยู่บ้างหรือไม่ คนที่ตายไป มีสิ่งใดที่จะติดตัวเขาไปบ้างนอกจากผ้าสามผืนห้าผืน แต่สิ่งที่จะติดตัวเขาไป นั่นก็คือการงานที่ซอละห์ ที่จะช่วยเหลือเขา นั่นก็คือสิ่งที่เขาได้ทำประโยชน์ไว้ในโลกดุนยา และสิ่งที่จะยังประโยชน์กับเขาก็คือบุตรหลานที่ซอละห์ที่ขอดุอาให้กับเขา ที่เขาให้การอบรมให้การตัรเบียะห์ให้การสั่งสอนให้อยู่ในแนวทางของอิสลาม เพียงขอให้ความตายนั้นเป็น อุทาหรณ์สำหรับพวกเรา ในชะฮาดะห์ที่เราได้กล่าวกันอยู่ทุกวันอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์สิ่งที่เรากล่าวสิ่งที่เราปฏิญาณอยู่ทุกวัน ถามว่ามันลึกเข้าไปในหัวใจของเราหรือเปล่า โดยเฉพาะบรรดาลูกหลานบรรดานักเรียนทั้งหลาย สิ่งที่เราปฏิญาณอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ เรากล่าวมันเพียงลำพัง กล่าวออกมาแต่ปากนักเรียนที่คุยอยู่ข้างหลังนะฮะ คุตบะห์ นะครับเวลาการฝึกคุตบะห์นะครับไม่ให้เรานั้นคุย นะครับให้นั่งเงียบ นักเรียนที่กำลังคุยอยู่นะนะครับคุตบะห์ นะครับนักเรียนที่อยู่ข้างหลังมิมบัตนะครับคุตบะห์นั้นห้าม ที่จะพูดคุยนะครับการฟังการพูดการฟังคุตบะห์ เพราะฉะนั้นการอีหม่านการศรัทธา ไม่ได้เกิดจากลมปากที่เราออกมา จริงอยู่เราเป็นลูกหลานมุสลิมที่ ถูก เกิดขึ้นมาโดยพ่อแม่ที่เป็นมุสลิม แต่ความเป็นมุสลิม ที่เราเรียกตัวเองว่าเป็นมุสลิม มันให้ประโยชน์อะไรกับเรา ในการที่เราละหมาดวันละห้าเวลา ในการที่เราถือศีลอด ถามว่าอีหม่านการศรัทธานั้น มัน กินเข้าไปในหัวใจของพวกเราบ้างหรือเปล่า เรารู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มากน้อยแค่ไหน รู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างจริงจังหรือเปล่า วันนี้ไม่มีการลงโทษ ที่เราให้เราได้เห็นอย่างฉับพลันสำหรับคนที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์คนที่ทำผิดคนที่ละเมิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ในหลักศรัทธาหลักอีหม่านที่เราพูดอยู่ทุกวันศรัทธาต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะฮ์ศรัทธาต่อคัมภีร์บรรดารอซูลศรัทธาต่อวันกิยามะห์ วันแห่งการคิดบัญชีวันแห่งการสอบสวน เราไม่กลัวบ้างหรือกับวันแห่งการที่จะต้องถูกเอาการงานทุกอย่างของเรานั้นมาคิดบัญชี ที่ต้องถูกสอบสวน วันที่ บ่าวนั้นจะต้องยืนรอคอย การสอบสวน ท่ามกลางความร้อนระอุของแสงอาทิตย์ บางคน เหงื่อถึงตาตุ่มออกท่วมตาตุ่มบางที ถึงหัวเข่ามาถึงถึงไหล่ มากน้อยกันไปแล้วแต่การงานที่เขาปฏิบัติไว้ในดุนยา เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องครับ ความกายความตายนั้นเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเราทุกคน หนีไม่พ้นแห่งความตาย เด็กก็ตายได้ผู้ใหญ่ก็ตายได้ ทุกคนไม่พ้น ในวาระนี้ คือวาระแห่งความตาย แต่สิ่งใดที่จะ ช่วยเหลือเราสิ่งใดที่จะ นำพาเราไปสู่ ความสุข ที่แท้จริงความสบายความปลอดภัย นอกจากความดีงามที่อิสลามนั้นได้ สั่งใช้ให้เรากระทำ สั่งใช้ให้เราปฏิบัติ อิสลามสั่งให้เรา ทำละหมาดวันละห้าเวลาถามว่าเราได้ปฏิบัติตามในสิ่งที่เราสั่งใช้หรือเปล่าสั่งใช้เราถือศีลอด ในรอมฎอนทำหรือเปล่าสั่งใช้ให้เราออกซะกาต ทำหรือเปล่าไปให้สำหรับคนที่มีความสามารถ เราปฏิบัติตามในสิ่งที่อิสลามนั้นได้ สั่งใช้เราหรือเปล่า ท่านพี่น้องมุสลิมผู้ศรัทธาที่เคารพรักทั้งหลายครับ อีมานของมนุษย์นั้น มีเพิ่มมีลง เมื่อใดก็ตามที่เขา อยู่ในบรรยากาศแห่งอิสลาม ในสิ่งที่ดีงาม ในวงแห่งความรู้ในวงอะห์ลซิกในวงการดุอาในวงการทำความดี หัวใจของเขาจะ ฟูจะเพิ่ม อีมานของเขาจะสูงขึ้น เหมือนกับที่ ท่านซอฮาบะห์นะครับอันซอฮาบะห์อบูบักรอัสซิดดีกและท่านฮันซอละห์ได้ ได้คุยกันว่า เขาเนี่ย เมื่ออยู่กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีได้สอนเขาได้ ให้บทเรียนกับเขา เหมือนกับเขานั้นได้อยู่ในบรรยากาศแห่งความดีงาม อีมานของเขาได้สูงเพิ่มพูนสูงขึ้น เมื่อเขา ออกมาจากวงของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาอยู่กับครอบครัวมาอยู่กับนี่รู้สึกว่าตัวเขาเนี่ย อีมานมันลดต่ำลง คิดกับตัวเองว่าเขาเป็นคนนิฟากหรือเปล่าเป็นคนที่บิดพลิ้วต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่านี่คือการให้ความสำคัญของดาวซอฮาบะห์ และกับพวกเรานะครับเราคิดถึงเช่นนั้นหรือเปล่า ในยามที่เรามีความสุขมีความสบาย ยามที่เราอยู่กับมือถือเพื่ออำนวยความสะดวกยามที่เราอยู่กับการละเล่นต่างๆความเพลิดเพลินต่างๆคิดบ้างไหมว่าเรานั้น ออกห่างจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาความเพลิดเพลินต่างๆที่ชัยฏอนนั้นพยายามครอบงำเราพยายามให้ความสวยงามกับสิ่งเหล่านี้ทำให้เราและท่านทั้งหลายนั้นลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องครับ สิ่งที่ อยู่ในหัวใจสิ่งที่อยู่ในร่างกายของเรา ก้อนเนื้อถ้าหากว่ามันดี มันก็จะนำพาชีวิตเรานั้นไปสู่กับความสุขความสำเร็จ นั่นก็คือหัวใจนั่นเองหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ได้ กล่าวถึง หัวใจนั้นก็คือมีหะดีษที่มีรายงานอันนุอ์มานบะชีรรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าในตอนหนึ่งของหะดีษอะลาฟิล อินนะวะฟิลญะซะดิมุลกะฮ์ พึงทราบเถิดว่าในร่างกายนั้นมีก้อนเนื้ออยู่ก้อนหนึ่ง อิดาซอละฮัดซอละฮัลญะซะดุกุลลุถ้าหากว่า ส่วนนั้นดี ร่างกายทุกส่วนก็จะดีไปด้วย วะอิดาฟะซะดัต ฟะซะดะญะซะดุกุลลุ ถ้าหากว่าเนื้อก้อนนั้นมันเสียก้อนนั้นมันไม่ดี ร่างกายทุกส่วนก็ จะไม่ดีไปด้วย อะลาวะฮิยัลกอน ก้อนเนื้อที่ว่านั้นก็คือหัวใจนั่นเอง เพราะฉะนั้นรักษาหัวใจของเราให้ดี นะครับให้เป็นก้อนเนื้อที่ดี ให้หัวใจนั้นเป็นหัวใจที่มีตักวามีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ครับการศรัทธาของเรานั้นนะครับมี ขึ้นมีลงเพราะฉะนั้นเราจะต้องพยายาม รักษาการอีหม่านของเรานะครับ ฟื้นฟูการอีหม่านการศรัทธาของเรานั้นให้ มันดี ขึ้นอยู่เสมอ في حديث عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم แล้วก็เป็นอัมรบินอาส รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนัลอีมานะลายัคลุกุฟีญาวฟิอะฮะดิกุมกะมายัคลุกุศซาว บอกว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าแท้จริงการอีมานนั้น จะเสื่อมถอยจะเสื่อมสภาพจะลดถอย นะครับในตัวคนหนึ่งคนใด ในหมู่พวกท่าน กะมายะคุลุซุมเหมือนกับ ความเสื่อมสภาพของเสื้อผ้า เสื้อผ้าเราใส่นะครับ จากใหม่ก็ เก่าไปเรื่อยอาจจะมีขาดบ้างเราก็ต้องปะต้องชุนต้องเย็บทำให้เรียบร้อย หรือไม่นะ ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ทำให้ใหม่อยู่แต่ว่าหัวใจ หัวใจเรานั้น อาจจะลดต่ำลงบ้าง ลดบ้างอ่อนแอลงบ้าง ตามสภาพ การอีมานของเราแต่ละคน นะครับ ฟัสอัลุลลอฮะอันยุญัดดิดัลอีมานฟีกุลูบิกุม ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ดังนั้นพวกเจ้า จงวิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์นั้นทรงให้อีมานนั้น ฟื้นฟูจิตใจของพวกท่านให้ใหม่อยู่เสมอ ไออีมานของเรานั้นมันเพิ่มพูนมันสูงขึ้นยามใดเมื่ออีมานมันลดถอยลงไม่รู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาห่างจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้หัวใจมันกลับมากลับมาเข้ามาหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อใดที่เรานั้นละทิ้งการทำอิบาดะห์อิบาดะห์นั้น ถดถอยลง อิดากอมูอิลัสศอลาติกอมูกุซาลาเมื่อไปละหมาดก็ไปอย่างเกียจค้าน ไปก็ยังไม่นอบน้อมไปก็ไปละหมาดเล่นไปก็ไม่ให้ความสำคัญในการละหมาด ถ้าพี่น้องกลับหันกลับไปหัวใจของท่าน ให้อีหม่านนั้นมีความเข้มแข็งเพิ่มขึ้น ทำอีหม่านใหม่ให้ใหม่ นะครับให้เหมือนกับเสื้อผ้า เมื่อใดก็ตามเมื่อมันลดต่ำลง กลับไปหาบรรดาคนดีๆอยู่ใกล้ชิดกับบรรดาคนดีเมื่อใดก็ตามที่เรารู้ว่าตัวเองนั้น อีหม่านลดต่ำลงคุกคีอยู่กับคนที่ไม่ดีหรือเปล่าทำในสิ่งที่เป็นมัสยิดหรือเปล่าทำบาปหรือเปล่าละทิ้งละหมาดหรือเปล่า กินดอกเบี้ยดื่มสุราทำซินาทำในสิ่งที่เป็นบาปหรือเปล่าทำให้หลงลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อใดที่รู้สึกตัวเองขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺเตาบะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตาบะตันนซูฮา จะไม่กลับมันไปทำในสิ่งนั้นเอง ทำอีหม่านฟื้นฟูอีหม่านของเราให้มันดีขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องครับเมื่อ เมื่อใดที่ ตราบใดที่อีหม่านยังอ่อนล้าอยู่ นะครับ ไม่มีวันที่ จะ ดีขึ้นเลย หลงมัวเมาอยู่กับความเพลิดเพลินอยู่กับความสำราญนะครับ ระวังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำให้หัวใจนั้นแข็งกระด้าง ไม่รู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กับหัวใจมันจะแข็งกระด้าง และระวังวันแห่งการลงโทษเมื่อใดที่ ใครก็ตามที่ทำให้อัลลอฮฺกือกิ้วโกรธฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อใดที่พระองค์ประวิงเวลาให้กับเขาแล้ว แต่เขาไม่รู้สึกตัว ความหายนะจะกลับเข้ามาสู่เขานั่นเอง ฉะนั้นท่านพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับ แต่หะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอินนัลอีมานะลายัค ลายัคลุกุฟีเจ้าฟิอะฮัดิกุมกะมายัคลุกุศซว่าอีมานนั้นจะเปลี่ยนแปลงเหมือนกับเสื้อผ้าที่เปลี่ยนแปลงไป การปรับปรุงการอีมาน การศรัทธาของเรานั้นให้มันดีขึ้น ผู้ศรัทธานั้นเมื่อ เขาทำบาปแล้วนะครับ มันก็จะมีจุดดำอยู่ที่หัวใจ จุดดำมันจะมี หัวใจก็จะเกิดขึ้นในหัวใจของเขา แต่เมื่อใดที่เขากลับเนื้อกลับตัวละทิ้งการกระทำดังกล่าว ขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหัวใจมันก็จะกลับมา สะอาดอีกครั้งครับอินชาอัลลอฮ์แต่ถ้าหากว่า เขายังคงทำบาปทำไปเรื่อยไปเรื่อยหัวใจจะจุดหนึ่งสองจุด หลายจุดจนหัวใจนั้นมืดมิด นั่นคือการปกปิดหัวใจนะครับ แล้วเขาจะไม่ได้รับทางนำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับอายะตุบิลลาห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นพ้นจาก คนที่ฝ่าฝืนคนที่ดื้อดึงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยอะกูลกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ท่านพี่น้องมุสลิม ผู้ศรัทธาที่เคารพรักทั้งหลายครับ เราผู้ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกคนรู้ดีว่าเรานั้นจะต้องกลับไป พบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้น เราจะต้องรู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามารอบบุกะ อัลลอฮฺคือพระเจ้าของเรา จะรู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะต้องรู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา รู้จักอิสลามรู้จักรอซูลของพระองค์ จากกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ ของศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่ใช่รู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากการเกิดมาเป็นลูกพ่อเป็นลูกแม่ เกิดมาจากครอบครัวคนหนึ่งจากครอบครัวของอิสลาม อิสลามจะไม่ฝังลึกเข้าไปในหัวใจของบุคคลคนใด แต่ว่าหากการอีหม่านการศรัทธานั้น ไม่ได้ผ่านเข้าสู่ในหัวใจของพวกเขา ดังนั้นการศรัทธานั้นคือการที่ ยอมรับ ในหัวใจของคนคนหนึ่ง ในอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าเพียงองค์เดียวยอมรับในอิสลาม การยอมจำนนในข้อกำหนดของอิสลามโดยสดุดีไม่มีความเคลือบแคลงไม่มีความสงสัย ยอมรับด้วยการกล่าวยืนยัน ในความเป็นอิสลามยอมรับด้วยการปฏิบัติตาม สิ่งที่เป็นคำสั่งใช้ และละเว้นจากข้อห้ามของอิสลาม เช่นท่านพี่น้องมุสลิมที่เคารพรักทั้งหลายครับ เรานั้นจะต้อง ปฏิบัติตัว ของเรานั้นให้เป็นมุสลิม อย่างแท้จริง ไม่ใช่เป็นมุสลิมเพียงแต่ชื่อ ด้วยกับการที่เราจะต้องเรียนรู้ ในเรื่องของอิสลาม และเราก็ปฏิบัติ ดูแลคนที่เป็นลูกๆของเราลูกหลานของเรา เป็นสิ่งที่เราทุกคนนั้นจะต้องรับผิดชอบในเมื่อเราให้กำเนิดเข้ามาอัลลอฮ์ให้ฮิบะห์เป็นของขวัญกับเราเราก็ต้องดูแลคนที่เป็นลูกเป็นหลานของเราให้ดี คนที่เป็นครูบาอาจารย์ทั้งหลาย สิ่งที่เราจะต้องให้ความรู้กับลูกศิษย์ของเราให้เขานั้นรู้จักอิสลามรู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เขาละหมาดอย่างดีให้เขารู้จักอย่างดีสิ่งที่เขากล่าวอัซการการซิกรุลลอฮ์ สิ่งที่เขากล่าวออกมาไม่ใช่ออกมาจากลมปากเพียงอย่างเดียว หัวใจไม่ได้คล้อยตามว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าอย่างไรไม่มีความซึมซับว่า อัลลอฮ์ให้กับเขาอย่างไรเนียมัตต่างๆที่เราท่านทั้งหลายนั้นได้รับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความสุขความสบายสุขภาพ ท่านพี่น้องครับอย่าลืมในเมื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเราแล้วขอให้เรานั้นได้ใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าที่สุด และขอวิงวอนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราทุกคนนั้น ได้จบชีวิตลงในการยืนยันในกะลิมะฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใด นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น อัลลอฮุมฆฟิรลานาซุนูบะนาอิสราฟะนาฟีอัมรินาวะซับบิตอักดามะนาวันซุรนาอะลัลกอมิลกาฟิรีน อัลลอฮุมมะอิซอัลอิสลามวะอันซุริลมุสลิมีนวะอะซิลลชิรวัลมุชริกีนวะดัมิรอาดาอัดดาอัดดีนอัลลอฮุมมะอันซุริลมุญาฮิดีนฟิอัฟกานิสถานฟิลอารากวะฟีฟิลสตีน وفي سوريا وفي كل مكان يا أرحم الراحمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم ارفع عنا هذا البلاء والوباء. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم الصلاة.